สวัสดีครับพบกับผมนะครับปิยะนะครับกับ โตโยต้า ท่าจีนนะครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับยางรถยนต์นะครับให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันนะครับ ครับวิธีการตรวจสอบอายุยางรถยนต์ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับก็ไปดูที่ยางรถยนต์กันเลยนะครับ อย่างแรกก็ดูจากสภาพยางนะครับสภาพของเนื้อยางนะครับดอกยางมีความแข็งหรือยังโดยใช้การกดดูนะครับถ้าเริ่มแข็งมากแล้วก็จะทำให้การเกาะถนนหรือว่าการขับขี่ไม่ไม่ดีนะครับ นะครับอย่างที่สองดูการบวมของยางก็จะดูรอบๆบริเวณ นะครับเมื่อยางอยู่ที่ล้อรถยนต์นะครับเกิดการบวมนะครับบวมเป่งออกมาหรือเปล่าถ้าบวมก็ไม่สามารถใช้งานได้เพราะอาจเกิดอันตรายนะครับแล้วก็ระเบิดได้นะครับในขณะที่ขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูดอกยางนะครับดอกยางเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคน ดูง่ายมากนะครับที่สุดนะครับดอกยางวิธีการวัดดอกยางเราจะมีเครื่องมือหรือท่านใดไม่มีเครื่องมือในการตรวจสอบดอกยางก็จะใช้ บรรทัดฟุตเหล็กอันเล็กก็ได้นะครับลงมาวัดนะครับวิธีการวัดก็จะหา สะพานยางนะครับสะพานยางจะอยู่กลางๆ กลางๆของดอกยางนะครับจะนูนขึ้นมานิดหนึ่งซึ่งยางเส้นนี้ค่อนข้างสึกหรอสะพานยางจะหาไม่ค่อยเจอแล้ว นะครับก็จะวัดไปบนสะพานยาง นะครับ ตกลงไป นะครับความลึกของดอกยางนะครับค่าต่ำสุดที่ควรเปลี่ยนก็ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็ยังยังพอมีดอกยาง ข้อต่อไปนะครับก็จะดูจากสภาพของยางนะครับว่า มีการกินยางหรือเปล่านะครับด้านนอกด้านในถ้ามีการกินยางลักษณะนี้คือการกินยาง นะครับดอกยางจะหายไปแถบหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นกินในแล้วนะครับก็ไม่สมควรใช้เพราะใช้ไปเดี๋ยวจะทำให้โครงยาง เสียนะครับแล้วก็เกิดอันตรายได้ในขณะขับขี่ ต่อไปนะครับก็จะมาดูเทคนิคในการดูแลรักษานะครับยืดอายุของยางให้ใช้ได้มากกว่าสองปีหรือ ห้าหมื่น โลนะครับอย่างแรกเลยนะครับง่ายๆเลยก็คือคอยวัดลมยางอยู่สม่ำเสมอนะครับยางรถยนต์จะมีสเปคนะครับโดยเฉพาะยางที่เป็นมาตรฐานนะครับดูที่ เปิดประตูมานะครับข้างคนขับจะมีสติกเกอร์แปะอยู่นะครับค่ามาตรฐานในการวัดยาง วัดลมยางนะครับว่าใช้ประมาณกี่ปอนด์นะครับก็จะดูตามนั้นเน้นตามมาตรฐานนะครับ อย่างที่สองคือควบคุมน้ำหนักในการบรรทุกสำหรับรถกระบะนะครับเมื่อเราบรรทุกของนะครับมากขึ้นเราก็ต้อง ปรับลมยางให้สมดุลตามการบรรทุกนะครับถ้าเราใช้ลมยางที่ไม่เหมาะสมนะครับเกิดการบรรทุกของหนักมากเกินไปนะครับจะทำให้หน้ายางเกิดการกินยางไม่เท่ากันนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การใช้ความเร็วนะครับ การควบคุมความเร็วรถยนต์นะครับ การใช้ความเร็วรถยนต์สูงๆนะครับ ก็มีผลต่อการสึกหรอของยางนะครับ เมื่อเราขับด้วยความเร็วสูงก็เกิดการกระแทกอย่างรุนแรงนะครับ การการสึกหรอของดอกยางนะครับ หรือว่าโครงยางก็อาจจะมีความเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรขับเร็วจนเกินไปในสภาพถนนที่ไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่าขรุขระมากนะครับ ปัจจัยข้อต่อไปนะครับ เป็นการตั้งศูนย์ล้อนะครับ การตั้งศูนย์ล้อควรตั้งทุกๆประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อปรับสมดุลของรถยนต์นะครับ การกินนอกกินในของยางนะครับ การสึกหรอของยาง การสึกหรอของช่วงล่างลูกหมากต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมีการหลวมหรือว่าบกพร่องนะครับ จากช่วงล่างหรือเกิดการชนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ศูนย์ล้อจะทำให้สภาพยางเสียหายไปในอนาคตที่เราใช้ต่อๆไปนะครับ ปัจจัยต่อไปนะครับ การสลับยางรถยนต์ การสลับยางรถยนต์ก็มีความสำคัญนะครับ ควรสลับยางรถยนต์แนะนำทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือประมาณ หก เดือนนะครับ เพื่อให้ยางล้อหน้าและล้อหลังมีการสึกหรอเท่าๆกันนะครับ ไม่กินที่ล้อใดล้อหนึ่งมากจนเกินไปนะครับ ทำให้ยางเสียหายได้นะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการแนะนำในการตรวจสอบสภาพยางนะครับ และก็รักษายางนะครับ ให้ใช้งานได้มากกว่า สอง ปีหรือ ห้าหมื่น โลโดยการตรวจสภาพยางนะครับ ก็วันนี้ โตโยต้า ท่าจีนของเรานะครับ มีแนะนำนะครับในการเปลี่ยนยางนะครับ ทั้ง สาม สาขานะครับสำหรับ โตโยต้า ท่าจีนนะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับ สี่ เส้นเราลด หนึ่งพัน บาท พร้อมตั้งศูนย์ล้อแล้วก็ถ่วงยางฟรีนะครับ ที่ โตโยต้า ท่าจีนทั้ง สาม สาขานะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่รับชมนะครับ พบกับคลิปดีๆ ทริคดีๆต่อไปกับ โตโยต้า ท่าจีนวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ